เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับคันนี้เป็น Toyota altis ครับปี 2007 นะครับเครื่อง 1800cc กับราคาเพียง 41,000 บาทเท่านั้นเองเอาไปขี่กันหล่อๆได้เลยนะครับราคานี้ครับสุดคุ้ม ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆครับมีมาให้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดถูกใจให้หน่อยครับเครื่อง 1800cc เกียร์ธรรมดาครับแอร์เย็นฉ่ำ ภาษี 65 เล่มเอกสารชุดโอนครบๆครับภายในก็สะอาดตามนี้นะครับ เบาะหนังสภาพดีครับเบาะไม่ขาด ล้อแม็กสวยๆสีสวยๆครับช่วงล่างดีนะไม่ดันควันไม่ไหล สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่จังหวัดปทุมนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ตอนนี้แล้วก็รีวิวดูคันนี้กันรอบๆก่อนนะครับสีสันเงาๆรอบคันครับราคานี้เอาไปขี่กันหล่อๆครับ นี่ครับ 41,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ